สวัสดีคุณผู้ชมครับ วันนี้ อยู่กับผม Spiderx1 สำหรับวันนี้ก็เป็น vlog เหมือนเดิมครับ ไม่มีอะไรตามติดชีวิต Spiderx1 ผมว่าผมจะแวะซื้อไก่ทอดสักหน่อยแม่งไม่ขายอีก เยี่ยมไปเลย ผมรู้สึกว่าช่วงนี้มันไม่ค่อยหนาวแล้วนะไม่รู้ว่าคิดเองหรือเปล่านะแต่รู้สึกว่าตอนนี้ไม่หนาวเลยเนี่ย เดี๋ยวไม่หนาวก็ผมใส่เสื้อหนาวมาทำไมนะเสื้อหนาวตัวนี้นะครับเอาไว้เป็นหมอนเวลานอนห้องเรียนนะครับ <laughs> เราเล่นมันก็จริงแหละ <laughs> ถ้าว่างไงก็เลยมาพับนอน พี่เฟรมไม่ใช่ดิ <laughs> มีคน ไม่เห็นทอยคล้ายก็ดูพี่เฟรม พี่เฟรมคนที่กี่650สีน้ำเงินนะถ้าใครจำคลิปได้ก็น่าจะรู้แหละ ไปแล้ว แสงมันแยงตามากเลยตอนนี้ เอาละผมว่าจะไปเซเว่นแป๊บหนึ่งนะครับ 7:30 ละ รถติดรถติดรถติดเย้ การไปเซเว่นของกูมันยากลำบากมากเลยเนี่ย ทำไมต้องไปเซเว่นนี้นะครับเห็นก็มีพี่มึงก็ผ่านหลายเซเว่นไม่ใช่เหรอ คือพี่อยากจะบอกว่า ไอเซเว่นที่ไปมันไม่มีพวกขนมปังอ่ะคุณผู้ชมเคยเห็นไหมขนมปังไอ ที่มันอบใหม่ๆอ่ะ นั่นแหละเขาเรียกอะไรนะ สักอย่างนึงเลยแหละก็ลืมกันปังพวกพายสับปะรดพาย พายข้าวโพดอะไรเงี้ยพวกครัวซองอะไรเงี้ยที่เขาชอบขายกันอ่ะไม่ใช่แบบ วางอยู่ในชั้นแล้วเอาไปอบอ่ะ ก็ที่นี่มันมีนะมันเป็นเซเว่นใหญ่นะพวกเซเว่นเล็กจะไม่มี เฮ้ยดีวันนี้มันกูมาเร็วเฮ้ย ก็จะไม่เข้าโรงเรียนเลยดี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  มาสายแล้วคนเข้าโรงเรียนหมดแล้วรู้สึกว่าหลงเหลงไงก็ไม่รู้อะ กูกลับรถแป๊บ เออ เชิญครับเชิญครับ
พูดมากว่ะ
วันนี้ด้วย พี่นิกก็จะไปถือธงนะครับ
ปะ
ยังตอนนี้ยัง
เอายัง
ตอนนี้พักอยู่
เฮ้ยทำไมไปมันขยันจังวะ ขยันจริงๆนะเว้ย
ยังไม่ได้ครึ่งนึงเลยนะ
ขยันจริงเลยเว้ยโอ้โห
ยังไม่ถึงครึ่งเลยบอกกูขยันโคตรง่วง
ขยันเกิน <laughs> เพิ่งตื่นแล้วไปกิน นี่หลับไปตั้งนานแล้วนะ ตื่น
รู้หรอ เฮ้ยตื่นแล้ว ก็เมื่อกี้พี่ไม่ได้หลับนะครับพี่แกล้งหลับนะครับเมื่อกี้พี่ไม่เคยหลับในเวลาเรียนนะครับเมื่อกี้เป็นการจัดฉากล้วนๆเลยนะครับเมื่อกี้เพื่อน
จัดซะเบิดจริงเลยนะ
พี่บอกให้หลับโชว์หน่อยแล้วก็จะแอบถ่ายแบบจัดฉากไง อร่อยไหมเพื่อน
โอเคครับพบกับผมเด็กโง่ Channel
ไอ้แล้วเขาถามว่ามึงมาอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยไม่ได้ act ไม่ได้ act ไม่ได้ act ยูทูบเบอร์ฮะยูทูบเบอร์เป็นยูทูบเบอร์วันหนึ่ง
โอเคครับตอนนี้ก็มาถึงเรื่องห้องแข่งแล้วนะครับ ไอ้เหี้ยที่กูแบบต้องว่างขนาดไหนมานั่งอัดเนี่ย
สวัสดีครับ วันนี้
เอาอัดเลย
เราจะไปดูแข่งกันนะครับคนดูไลฟ์สด 40,000 คนละ
นอนหนู
ฮะ เอามาจากไหนเนี่ย เออไว้นั่นไม่ต้องเอามา
E-sport เกม League of Legends นะครับ หรือ LOL ระหว่างสีฟ้าและสีแดงนั่นเองครับ สำหรับวันนี้เป็น สาย A สาย A นะครับ
ครับ อะไรเนี่ย
อะไรครับเนี่ย คุณมาทำอะไร
ผมก็เป็นคนโบกธงครับ
และนี่คือเราผู้แข่งขันทั้งหมดนะครับ
นี่คือเราอีสปอร์ตที่นะคัดตัวมาแล้ว
เฮ้ย
เดี๋ยวขอให้การแข่งขันอีสปอร์ตรอบนี้เป็นไปอย่างยุติธรรมเล่นอย่างรู้แพ้รู้ชนะรู้แพ้นะครับจับมือกัน จับมือ shake hand แล้วไปด้านหลังเลยครับ
เป็นเกียรติมากเป็นเกียรติมาก
เวลา5 นาทีครับ
ไปไปไป
ข้างๆอยู่แหมผมต้องชมเชยก่อนเลยนะว่าการเล่นเป็นทีมเนี่ยสำคัญมากนะเพราะว่า มินเนี่ยนป่าเนี่ยค่อนข้างจะกินแรงนะ ใช่ครับ คือผมไม่แน่ใจนะว่า
2,000 years later.
ตอนแรกว่าจะอยู่ดูอีสปอร์ตต่อนะแต่ขี้เกียจแล้ว กลับบ้านดีกว่า อีสปอร์ตมันแข่งช้าเกินอ่ะ คือมันต้องแข่งเอา ไอ้2 ใน 3นะก็คือ แข่งให้ได้2คะแนน ตาละ1คะแนนสำหรับทีมที่ชนะ นึกว่าจะไปก็ไม่ไป เอาละเดี๋ยวเรากลับบ้านเลยดีกว่า ดีผมไปธุระอีกไงก็เลยรีบกลับหน่อยวันนี้ โอ้โห รถมันติดอะไรวะเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวเราขี่รถเล่นสักรอบนึงดีกว่าก่อนกลับเดี๋ยวคลิปมันจะสั้นเกิน เอาละเดี๋ยวเราไปขี่รถเล่นแถวโรงเรียนเทศบาลดีกว่านะ ไปกลับครับจะได้แหละมาแค่นี้แหละโก้เฉยๆไปอะ ตกใจหมด